แล้วก็ขอเชิญอีก3ศิลปินจากบ้าน AF ขึ้นมาด้วยเลย
ใช่แล้วค่ะเชิญแจ็คโด่งแล้วก็หนิมบนเวทีเลยค่
สวัสดีครับ
ครับ
ะ
เชิญตรงกลางเลยครับเชิญตรงกลางเลยเชิญครับโอ้
สวัสดีครับ โยโยโย
วันนี้มีหนุ่มเกาหลีมาเราอยู่กับเราด้วย
ได้แล้ว
หนุ่มอีสานดีกว่า
รู้สึก นิวตี้เปลี่ยนทรงผมใหม่ใช่ไหม
ใช่ค่ะอุ้ยจำได้ด้วย
เปลี่ยนทรงผมใหม่ใช่สวยเสียผมยาวขึ้นด้วยเนาะ
ครับผมวันนี้อุตส่าห์มาร่วมงาน Mega Red War Day ถามความรู้สึกหน่อยดีกว่าเป็นยังไงบ้างกับงานที่ดูโหแฟนบอลเยอะขนาดนี้เริ่มต้นจากน้องหนิมก่อนดีกว่าครับ
ใช่
ก็ตื่นเต้นดีนะคะไม่เคยมางานแบบนี้ ก็จะเห็นผู้คนที่แบบรักกีฬาฟุตบอลแล้วมาเชียร์ด้วยกันก็ดูสนุกดีค่ะ
โอเคครับ
มาดูนิวตี้กันบ้างดีกว่าไม่รู้ว่าเห็นเป็นสาวเท่แบบนี้เนี่ยมีแบบทีมบอลในดวงใจบ้างไหมคะ
ครับ
จริงๆไม่ได้มีทีมค่ะแต่ว่าพอถึงเวลาที่มันมีเทศกาลนะนิวก็เป็นคนหนึ่งที่แอบดูอยู่แต่ว่าไม่ได้เชียร์ใครค่ะไม่ได้แบบถึงกับรู้ถึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเป็นคนที่ชอบดูบอล
อ่า
แต่ว่าไม่ได้แบบเป็นแฟนพันธุ์แท้ถึงกับขนาดแบบรู้ว่าคนนี้คือใครหรืออยู่ฝั่งไหนอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าวันนี้ดีใจค่ะที่มาเห็นวันนี้แบบหัวเสื้อแต่ละคนนี่แบบสีโดนใจเนาะ
ค่ะ เนอะ
มันแสดงถึงข้างในนะคะ
โอเค
ค่ะ
อ่ะ
ค่ะ
แล้วมาทางโด่งบ้างครับผม
สั้นๆง่ายๆครับ
ครับ
แมนยูแชมป์ครับผม
โอ้
โอ้ย
ย โอ้ย
แน่นอน
มันคาใจ
วันนี้ถ้าเกิดเก็บ3แต้มที่บ้านหงแดงลิเวอร์พูลได้นะครับ
ครับ
แชมป์แน่ๆเพราะปืนใหญ่อาร์เซนอลยังแค่เสมอเองเมื่อวาน
อารมณ์เสีย อ่ะให้พี่แจ็คถล่มกลับบ้างพี่แจ็ค
ใช่
คือผมคงถล่มไม่ได้เพราะผมก็เด็กผีเหมือนกันแหละครับ
ค่ะ
ผมคงถล่มไม่ได้ครับเด็กผีครับยังไงปีนี้ก็ฉลองกันล่วงหน้าเลยแล้วกันเนาะ
อ่ะงั้นเดี๋ยวให้
ปากดีจริงๆ
วันนี้ให้ใครเป็นตัวแทนพูดถึงศิลปิน AF หน่อยดีกว่าได้ข่าวว่าตอนนี้เดี๋ยวจะมีคอนเสิร์ตอะไรด้วยใช่ไหมฮะหรือยังไงกันบ้างครับผลงาน
ใช่ไหมคะ
ก็ AF ของเราจะมีละครเวทีนะฮะยังไงก็ติดตามกันได้นะฮะวันที่
ครับ
19 มีนาคม
ครับผม
นะฮะก็
โอ้ใกล้จะถึงแล้วเนาะ
ใช่ฮะแต่ว่าพวกเรา4คนนะฮะก็ติดตามได้ตามรายการแล้วกัน
ค่ะอ่ะฝากผลงานกันไว้ดีกว่าเริ่มจากโด่งเลย
นะฮะ ก็ของโด่งนะฮะก็ดูได้ครับทีนพัชโชนะฮะแล้วก็ True Music นะฮะใครที่ชอบฟังเพลงก็สามารถเข้าไปหาไปดูกันได้ก็มีเพลงสนุกๆมากมายนี่
ครับ
จ้าจ้า
เวลาทำอะไรดูสังขารนิดนึง
อ๋อเหรอ
แล้วก็ละครก็หลายๆคนเห็นติดตามกันกับอุบัติ
ขอบคุณมาก
ค่ะ
รักเกาะสวรรค์นะฮะที่ผมเล่นเป็นคนบ้านั่นแหละครับ
ครับ ซึ่งไม่ใช่ตัวเราเองเลย
เล่นเป็นตัวเองมาก
อ่ะพี่แจ็คครับผม
ครับผมก็เดี๋ยวจะมีละครให้ชมกันนะครับเรื่องเกมร้ายเกมรักนะครับเล่นกับณเดชน์แล้วก็ยาย่าครับผม
ว้าว
ว้าว
แล้วก็จะมี แสดงรับเชิญนะครับในหนังเรื่องฮาศาสตร์นะครับ6 เมษายนนี้นะครับไม่ฮาให้เตะครับไปเลยครับ
นี
นี่ไป่ดูแจ็คกันได้นะคะ
แล้วก็เดี๋ยวมีสุดท้ายกัน
โอ้โหงานคิวยาวจริง
นี่
ของ True Vision นี่แหละครับก็เป็นโครงการของ True Vision นะครับเป็นหนังของ True Vision ครับช่อง True Thai Film นะครับผมตอนนี้ยังไม่ได้ตั้งชื่อเรื่องนะครับยังไงก็ติดตามมาด้วยแล้วกันครับ
ครับ โอเค
ค่ะโอ้เยอะเลยนะอ่ะหนิมบ้างดีกว่า
อ่ะ น้องหนิมครับ
ค่ะก็ฝากไว้เลยแล้วกันนะคะ ใกล้แล้ว เดี๋ยวประมาณสิ้นเดือนนี้นะคะ ก็จะมีซิงเกิลใหม่ค่ะเป็นเพลงลูกทุ่ง
ครับ
น่ารักน่ารักมากยังไงฝากติดตามกันด้วยนะคะ เพลงเหนือชื่อว่าเพลงได้ก่อค่ะ
เอ๊
แล้วน้องนิวตี้
ค่ะ
ตอนนี้ยังไม่มีผลงานค่ะก็พักเรื่อง
ครับ ครับ
ในวงการไปแป๊บหนึ่งแต่ว่าก็ยังมีอีเวนต์บ้างอะไรเงี้ยค่ะที่จะ
ครับ
ตอนนี้ โฟกัสอยู่คือเรื่องเรียนนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะเข้ามหาลัยแล้ว แต่ว่าก็ยังไม่แน่ใจว่าที่ไหนนะคะ
โอเค
ก็เลยยังไม่มีผลงานอะไรให้ชื่นชมกันเท่าไหร่
ก็เดี๋ยวจะ ให้กำลังใจขอให้เอ็นติดสอบเข้ามหาวิทยาลัยที่เราอยากได้ด้วยแล้วกันเนาะ
ใช่
ค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับทั้งหมดของเราศิลปินจากบ้าน
ค่ะ
AF ด้วยนะครับทั้งน้องโด่งแจ็คน้องหนิมแล้วก็น้องนิวตี้ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณมากครับเอาละ
พี่เอ็มได้ยินนิวตี้พูดว่าจะเข้ามหาลัยพี่เอ็มต้องย้อนไปกี่ปี
3 ปี
โอ้3 ปี